อ้าว ได้เวลาฟังธรรมแล้ว มาเรามาฟัง เรามาฟังเกี่ยวกับเรื่อง สามรู้ สามรู้นี่รู้ที่หนึ่งก็คือผู้รู้ รู้ที่สองก็คือธาตุรู้ รู้ที่สามก็คือตัวรู้ สามรู้นี่มันจะเห็นอยู่คนละระดับกันมันจะเห็นอยู่คนละ คนละตอนกันคนละครั้งกัน ถ้าผู้รู้นี่มันจะเห็น มันจะเห็นอยู่ในร่างกาย ร่างกายที่มืดๆนี่แหละตอนไหนละตอนเราทำสมาธิ ตอนเราทำสมาธิที่จิตเราถึงขั้น ถึงขั้น สงบ สงบถึงฌานสี่ สงบถึงลมหายใจไม่มี สงบถึงการสละตายแล้วตายลงไป เราจะเห็นผู้รู้ ในตัวมืดๆเรานี่แหละเราจะเห็นผู้รู้ และทีนี้ ถ้าเราเห็นผู้รู้แล้วผู้รู้มันก็จะเข้าใจหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นี่มันเป็นขั้นเริ่มต้นของการเห็นผู้รู้ พอทีนี้พอเราเข้าฌานถึงขั้นอรูปฌาน เข้าถึงฌานถึงขั้นอรูปฌานหรือว่าถึงขั้นนิโรธสมาบัติ อืมเราจะเห็นผู้รู้กับตัวรู้ อืม เราจะเห็นผู้รู้ผู้รู้ผู้รู้มันจะ มันจะอยู่ขั้นต้นแต่ตัวรู้กับธาตุรู้นี่มันจะอยู่ขั้นสูง อืม ธาตุรู้มันเป็นยังไงเราก็ธาตุมันไม่ใช่เรามันเป็นธรรมธรรมธาตุมันเป็นธาตุรู้ อืมมันจะทำลายตัวมันเอง นี่เขาเรียกว่าทำลายธาตุรู้พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าทำลายธาตุรู้ คนที่ทำลายธาตุรู้ได้ก็จะเป็นพระ สุปฏิปันโนคือผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถึงขั้นหลุดขั้นพ้นได้แต่ก็แล้วแต่ แล้วแต่คนทำ มันจะถึงขั้นไหนก็ไปทำดู ถ้าธาตุรู้มันดับนี่ก็คือจบ เป็นเป็นเป็นธรรมะชั้นสูงอะไรมันไปรู้ว่าธาตุรู้มันดับแต่ก็ตัวรู้มันรู้ อืมตัวรู้มันรู้ว่าธาตุรู้มันดับมันเห็นธาตุรู้ ธาตุรู้มันก็เป็นมันก็เป็นธาตุ มันเป็นแสงมันเป็นสีมันเป็นรูปมันเป็นภาพมันเป็นนิมิต อืมมันจะดับทำลายตัวมันลงไป ตัวรู้จะไปเห็นตัวนั้นมันดับ ดับแล้วมันก็ย้อนมาที่ขันธ์ย้อนมาที่กาย มาทำลายที่กายอีกรอบนึง มันจะทำลายของมันอยู่สามรอบ สามรอบคือ รอบสามอาการสิบสองในธรรมจักรของพระพุทธเจ้านั่นแหละ มันจะทำลายตัวมันเองสามรอบ เพราะมันจะปรากฏสามครั้ง การทำลายธาตุรู้มันจะทำลายตัวมันเองถึงสามรอบ ถ้าเราถ้าเราไม่มีตัวรู้เราก็จะไม่เห็นว่าธาตุรู้มันดับ ธาตุรู้มันก็เหมือน มันก็เหมือนกับผู้รู้นี่แหละแต่ว่ามันจะเป็นอย่างเดียวกันหรือเป็นคนละอย่างนี่ก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่ามันเป็นแบบไหนเพราะมันเป็นคนละครั้งกัน การที่เห็นตัวรู้นี่มันออกไปรู้นอกกาย แต่การเห็นผู้รู้นี่มันรู้ในกาย การเห็นธาตุรู้นี่ก็เห็นนอกกาย มันจะไปอยู่ถึงขั้นนิโรธสมาบัติ มันจะไปดับสามมันจะไปดับสามรู้นี่แหละ ดับดับรู้ดับรู้ที่แรกนี่มันดับผู้รู้นี่มันก็มันก็จะไปดับตอนเดียวกันหรือไม่ก็ไม่รู้นะเพราะว่าอะไรมันแล้วแต่คนแต่ละคน แต่ว่าถ้าทำให้มันดับสามรู้นี่ได้นี่ก็เป็นผู้ที่นอนใจได้ว่าการเกิดการแก่การเจ็บการตายบนโลกมนุษย์นี่คงมีน้อย ถึงขั้นไม่มีเลยก็ได้แต่ก็แล้วแต่การรู้ธรรมเห็นธรรมมันไม่ใช่ว่าธรรมมันจะเป็นตัวเป็นตน ธรรมมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแต่ก็ต้องดับสามรู้นี่แหละก็คือดับผู้รู้ก่อน เพราะมันเป็นธรรมขั้นต่ำแล้วก็มาดับธาตุรู้เป็นธรรมขั้นสูงแล้วก็มาดับตัวรู้ดับตัวรู้ดับตอนไหนล่ะดับตอนตาย ตายอย่างมีสติตายอย่างรู้ตายไม่ใช่หลงตายไม่ใช่ไหลตายคือกำหนดให้เห็นว่าตัวรู้มันดับ อืมตัวรู้มันดับ เมื่อมันดับได้มันก็เข้าถึงที่สุดแห่งทุกข์ อืมมันดับสามรู้ดับวิญญาณดับธาตุดับขันธ์ดับความรู้ อืมดับจิตดับใจดับรูปดับนามดับภพดับชาติไม่มีการเกิดแก่เจ็บตายอีกมันก็เป็นทางของความพ้นทุกข์ คือเรารู้ว่าเราทำได้เราก็ถึงจะมั่นใจถ้าเรารู้ว่าเราทำไม่ได้ก็ให้ทำไปให้มากทำไปให้เยอะ อย่าขี้เกียจทำให้มันเห็นสามรู้นี่ซะรู้ตัวที่หนึ่งก็คือผู้รู้รู้ตัวที่สองก็คือธาตุรู้รู้ตัวที่สามก็คือตัวรู้ ถ้าดับสามรู้นี้ได้ก็คงสบายแหละเมื่อสบายแล้วก็คงจะเอวังแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละ